ช่วง English on scene สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต Suzuki Swift RX ชีวิตสนุกได้อีก AIS
โอ๊ย หนาวหรืออะไรเนี่ย ฮะ โอ้
อกหักกันดิเฟิร์น พี่เพิ่งเลิกกับมันเมื่อกี้เลยอ่ะ
น้องแพทอะนะ
เฮ้ย I broke up with my girlfriend.
อย่าเศร้า วันนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแกเอง
อ้าวไหนวันนี้ใครอกหักขอเสียงหน่อยแล้ว ได้ยินเสียงพี่แบบนี้แล้วรู้ใช่ไหมครับว่าถึงเวลาของใคร
ดีเจเชาเชา
วันนี้คนอกหักเสียงมาหน่อยแล้ว ไม่ต้องเสียใจน้องถูกทิ้งเดี๋ยวก็ปิ๊งใหม่นะครับผมและที่สำคัญเดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บ เอาไปอีกหนึ่งคำนะครับผมตรงนี้พารากินแค่กัดกระเพาะแต่ถ้าพาเขามามันกัดซ้อไปถึงหัวใจ เอาชนหมดแก้ว สุดยอดตรงนี้เลยเอาล่ะวันนี้ใครอกหักพี่เชามีโปรโมชั่นพิเศษ
ยังไง
ไม่รู้จะให้อะไรดีแต่ดิ้งแรกเลี้ยงทุกโต๊ะเลยครับ
พี่เชาพี่เชา
ว่าไงน้อง
ดิ้งแรกพี่เลี้ยงอย่างนี้มันแปลว่า on the house ใช่ไหมพี่
โอ้ยจะไปกินอะไรบนบ้าน on the house กินบนโต๊ะนี่แหละสบายกว่าเยอะเอ้าหมดแก้ว
On the house ไม่ได้กินบนบ้านอะไรพี่ on the house อะแปลว่าร้านเลี้ยง
อ๋อ
ส่วนถ้าเกิดว่า on me อะแปลว่าผมเลี้ยงแต่ถ้าเกิดพี่เชาเลี้ยงพี่เชารีบเอาให้ผมว่า
ตอนนี้เรียกได้ว่าพี่เลี้ยงหมดแก้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังเพลงเบาๆชิลๆกันก่อนนะครับ
โอเค
เฮ้ยจ๊อบ
ทำไมวะ
ร้านนี้จริงเหรอวะ เหรอ แต่ก็โอเคนะ ก็น่านั่งดี
นี่ตั้งแต่ฉันเรียนจบไปนี่ไม่ได้กลับมาแถวนี้เลยนะ จำได้เมื่อก่อนในร้านไอติมเต็มเลยแล้วดูเดี๋ยวนี้ดิ ร้านเหล้าทั้งนั้น มีร้านนี้ดูดีสุดแล้วเปิดเพลงชิลด้วย
เพลงอะไรนะ
เพลงชิลไง ชิลไงเพื่อน
โอ้ชิล
วัยรุ่นนะเพื่อน
โอ้ยแล้วมันไล่หมาแล้วฉันเคยบอกตั้งหลายรอบแล้วภาษาอังกฤษต้องเป็น chilled out แต่ที่สำคัญนะ the most important thing is the music is not too loud, it's not too noisy ก็แปลว่าเพลงเนี่ยมันไม่หนวกหูดีเราจะได้คุยกันได้สบายๆไง
คิดถึงมาก
เอาละครับผมนั่งกันนานๆแบบนี้นะฮะ อยากขยับกันหรือยังถ้าอยากขยับไป Dance on the floor กันเลย
พวกเราได้ยินพี่เชาแล้วใช่ไหม Let's hit the floor.
เย้เย้เย้สุดยอดเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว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 คนอื่นไม่เท่าไหร่นะ ดูพี่เชากูก็มาตีด้วย
แหมก็เรียกหมดมันก็ต้องมา
ไม่ใช่ hit the floor ไม่ใช่ตีพื้น hit the floor แปลว่าออกมาเต้นด้วยกัน
อ๋อ มันจะมีบอกเตือนสาวๆไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ ไม่อยากเจ็บตัว อย่าเต้นยั่วพี่เชาส่วนเพลงนี้เปิดให้กับคนผมดกลุกขึ้นมา dance ส่วนคนหัวล้านนั่งอยู่กับที่
แถวนี้มีใครหัวล้านบ้างวะ
ใครวะ
ครับ
ฮะ
ครับ
อะไร
The music is freaking loud. มันเสียงดังมากเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ยังเปิดเพลงบอสซ่าอยู่เลย They just played bossa just now. แต่ตอนนี้เราดันมาเปิดเพลงเฮาส์แล้ว
เพลงบ้านใครวะ
บ้านแกมั้งบ้า เพลงเฮาส์มันก็คือแนวเพลงแบบตืดๆแบบนี้มันเป็นเพลง electronic dance ชนิดหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เขานิยมเอาไปเต้นกันอะ
ช่างมันเถอะหิวแล้ว
หิวแล้ว
สั่งอะไรมากินดีกว่า
โอเค
น้อง
ไอ้น้อง
น้องน้อง
น้อง
โอ้ยน้อง
สวัสดีมากคลาสจะรับอะไรดีครับ
อ๋อได้เลยครับผมแล้วwhat's good here?
What's good here?
ครับ
Here is very good ครับ
อ๋อดีมากเลยครับเฮ้ what's good here ก็เหมือนกับ what do you recommend คือที่เนี่ยมีอะไรอร่อยอร่อยบ้างล่ะ
อะไรนะฮะ
มีอะไรอร่อยอร่อยบ้างล่ะครับ What's good here?
อร่อยทุกอย่างเลยครับ สั่งได้หมดทุกอย่างเลยครับผม
Do you have any fruit smoothie?
ฮะ
Smoothie, fruit smoothie.
สมูทตี้
อ่า
สมูทอีไม่มี มีแต่น้ำมะพร้าวล้างหน้าใสปิ๊งเหมือน
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับ smoothie มันไม่ใช่ smoothie เอาไปทานอ่ะ fruit smoothie มันก็คือพวกน้ำผลไม้ปั่นนะเลย blended drink. Do you have any blended drinks?
Blend.
Blend.
โอ้มีเอา blend ใช่ไหมฮะ
อ่า
เมาหัว
เละเลยไม่ใช่อย่างนั้น blend เนี่ยมันแปลว่าการผสมผสานนะครับ So blended drinks หรือ
อ่ะครับ
smoothie มันก็แปลว่าพวกแบบน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อ
มีไหมครับ มีน้ำผลไม้ปั่นไหมครับ
ไม่มีครับ
แล้วมีอะไรปั่นบ้างอะครับ
มีสามล้อครับผม
แล้วเราจะกินอะไรกันดีวะไอ้จ๊อบอันนี้ชะนีที่ไหนมาล้อนะครับเนี่ย
ฟังมานานแล้ว
อะไร
นี่พยายามคุยภาษาอังกฤษกับพี่เชาเชาอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
เขาคุยไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเขาคุยภาษาอังกฤษได้เนี่ยเขาเรียนจบปริญญาตรีด้านบริหารการโรงแรมไปแล้ว
You study hospitality management?
ก็พูดอยู่ไงว่าบริหารการโรงแรม จะไป hospital จะไปโรงพยาบาลทำไมอะฮะใครป่วยอะ
โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ น้องครับ hospital มันก็คือโรงพยาบาล แต่ hospitality คือวงการบริการนะครับ อย่างเช่นพวกการท่องเที่ยวการโรงแรม so hospitality management คือบริหารโรงแรม หรือบริหารจัดการพวกบริหารท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยครับ
ถึงผมจะเรียนมาไม่จบนะครับ แต่ผมก็ทำงานตรงสายที่ผมเรียนนะฮะนั่นก็คือบริหารการท่องเที่ยวครับผม
ท่องเที่ยวเกี่ยวกับอะไร
ท่องเที่ยวกลางคืนครับ
โอ้ยสมกับเป็นศิษย์เก่ามหาลัยเราจริงๆเลยนะ
เฮ้ยน้อง
เออเดี๋ยวพี่พกหมากระเป๋าด้วยเหรอ
คนคนคน
ก็หมากระเป๋า
นี่น้องเรียนมหาลัยนี่เหมือนกันหมดเลยเหรอ่ะ
เอาใช่
เฮ้ย
ใช่
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือน
เออนี่ we used to study here
จริงเหรอใช่เหรอ
เอ้ย
อะไร
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นหมากระเป๋า
We used to study here ก็คือพวกเราสองคนเนี่ยก็เรียนที่นี่เหมือนกัน
เคยเรียน
เคยเรียนที่นี่เหมือนกัน
แสดงว่าพวกพี่นี่เป็นอารมณ์ไหนใช่ไหม
เฮ้ย จะบ้าเหรอ อยู่ดีๆ ไปถามพวกพี่เขาว่า พวกพี่อะอารมณ์ไหน
ไม่ใช่อารมณ์ไหน อารมณ์ไหนอารมณ์ไหนแปลว่าศิษย์เก่าไง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ What year are you in? What year are you in?
We are sophomore.
ใช่
Sophomore.
พวกเราอะสบมสบายมาก
บ้าเหรอ
สบายมาก
สบม
แต่ภาษาอังกฤษถ้าจะไม่สบายแล้วนะหนู
อ้าว
จริง
นี่ sophomore เนี่ยนะ นี่เลยจำไว้เลยนะ นักเรียนปีหนึ่งเขาเรียกว่า freshman แต่สาวๆไปบอกฝรั่ง I am freshie ก็แปลว่าน้องสดนะฮะ
อ้าว
เข้าได้ไหม freshman คือปีหนึ่ง
Freshman
sophomore คือปี2ถ้าน้องๆอยู่ปี 2 แสดงว่าอายุยังไม่น่าจะถึง 20 แสดงว่า เฮ้ย you guys are underage drinkers โอ้โหอ่ะคุณครับคุณ เฮ้ย
ไอ้นี่
อะไรครับ
เขากำลังคุยกันเนี่ยว่าตอนเนี้ยว่าที่เนี่ยมีเด็กอายุต่ำกว่าเข้ามาใช้เนี่ยผิดกฎหมาย
ใช่ ผมอยากจะบอกน้องๆโต๊ะนี้นะครับว่าการเงินมีปัญหาก็แต่งนักศึกษามาหาลุงได้นะ
เห็นแล้ว
พี่คริสของเรามีโครงการให้แล้วนะครับ
ครับ
โครงการอะไร
ครับ
โครงการกับใส่เหล็กให้เด็กรังสิตครับผม แล้วก็โครงการช่วยมองเทป save ค่าห้องครับผมสุดยอดมากแต่ละโครงการนะครับ
และนี่คุณอันนี้โครงการอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นโสมกวางโจว
อ๋อโสมกวางโจว
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังเป็นบอนไซอยู่เลย
พี่เลี้ยงสองแบบครับ
อ้าวแล้วมันเป็นบอนไซด้านไหนอะ
ด้านนี้ครับผมเป็นบอนไซฮะ
อ๋อเป็นโมมุมนี้เป็นบอนไซแล้วโสมกวางโจว
นี่ครับผม คุณอย่าเถียงสิครับ ผมขายของผมอยู่มานานแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ You're the owner of this pub. There are many underage drinkers here. ที่นี่นะครับ มีนักดื่มที่อายุไม่ถึงเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยแบบนี้เนี่ยเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ เอ้าไหนครับเหล้าไม่เห็นมีเหล้า
นี่ไงฮะ นี่ไงล่ะ นี่ เอ้ย
แล้วมันคืออะไรวะ
น้องเขาเมาชาเขียวเฮ้ย
โอ้ยบ้า
เฮ้ยน้อง เดี๋ยวกินหมดแล้วเนี่ยเก็บฝาพี่นะ
โอ้แจกไอโฟน
เอาไปชิงโชค
เยี่ยม
จ๊อบเอ้ยไม่รู้อีก They use the green tea bottles as a cover up.
ใครมารับเหรอครับ ไม่มีใครมารับครับ น้องพวกนี้กินตกดึกก็เมาเหมือนหมาหน้าร้านเลยครับพอหลังหมามาปุ๊บเขาก็เดินตามหมากลับบ้านไปครับผม
อ๋อเฮ้ยจะบ้าแล้วครับ cover up ตรงนี้มันแปลว่าคุณเอามาปกปิดเอามาทำเป็นเหมือนกับบังหน้าอย่างเงี้ยเหรอครับ นี่คุณครับในคุณเป็นเจ้าของเนี่ยผมถามหน่อย
ครับ
Is this place legit? Is this place legit?
เอานี่คุณมาว่าผมเป็นโรคจิตได้ไงนี่ผมแค่ขายเหล้าเองนะฮะ
ก็ผมเห็นคุณเอะคุณหันไปนัวน้องคนนี้นะครับ
คุณอย่าพูดสิครับผม
เห็นไหมครับ
แม่พูดแล้วขึ้นครับ
Legit เนี่ยมันแปลว่ามันมาจากคำว่า legitimate มันก็คือคำว่า legal legal หรือ legitimate มันก็แปลว่าถูกกฎหมายครับ ที่นี่มันถูกกฎหมายหรือเปล่า
ครับผม
นั่นสิฮะ
เอา
Do you have a license?
ลายเซ็น
มีไหมฮะ
ไม่บอกหันหลังมาเลยฮะหันหลังมาเลยเอาตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
เอาหันหลัง เอาใหญ่ๆกลางหลังผมเลยนะ
เยี่ยมเลยครับผม
ชาว โอ้ยผมไม่ได้หมายถึงลายเซ็นลายชื่ออะไรของคุณ
ไปมีกระเป๋าตังค์หายเนี่ย
ครับ
ผมหมายถึงว่า license หรือ permit เนี่ยมันแปลว่าใบอนุญาต ร้านคุณมีหรือเปล่าฮะใบอนุญาตประกอบการเนี่ย
เอา แล้วถ้ามีไม่มีแล้วพวกคุณจะมาเกี่ยวอะไรมายุ่งอะไรกับร้านผมครับ
อ้าวนี่คุณฟังผมดีๆนะ Listen to me carefully.
ครับ
There shouldn't be any pubs within the vicinity of the university in the city.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
เข้าใจไหมครับ ครับ
เดี๋ยวผมไปหาดิกชันนารีมาก่อน
ไม่ต้องหา
โอ้มาซะชุดใหญ่เลย
นี่ไงคนแปลได้ยืนอยู่นี่
ว่าไงน้องเฟิร์นพี่เขาว่าไงบ้าง
พี่เขาบอกว่าพี่เนี่ยไม่ต้องทำงานไปแล้วพงท้องผับเนี่ย
อ้าว
ให้ไปทำธุรกิจที่ยูนิซิตี้
ยูนิซิตี้โอ้ยนี่ว่าจะมีเวลาสักชั่วโมงไหมฮะ
ทำไมอะคะ
ทำไมล่ะครับ
จะแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับชีวิตของน้องเฟิร์นครับ
พี่ไม่ว่าพี่ไม่อยากเป็นสมหญิงดาวไลน์
ไป
ไปกันใหญ่แล้ว
นี่ก็แล้วก็ไปกันใหญ่ผมไม่ได้บอก Unicity หรืออะไรทั้งสิ้นครับ ผมบอก there shouldn't be any pubs ไม่ควรจะมีผับ within the vicinity ก็คือในอาณาเขตของรั้วมหาวิทยาลัยนี่นะครับ
ครับ
university ในเมืองนี้ in the city เพราะมันผิดกฎหมายของกฎบ้านเมืองนี้ครับ
โอ้ยนี่คุณจะมาว่าร้านผมก็ไม่ได้เพราะว่าร้านผมเนี่ยตั้งห่างจากมหาลัย500 เมตรตามกฎหมายกำหนดทุกอย่างจะให้ผมทำยังไงโอ้
อ๋อ
my god
แต่คุณก็ต้องมีนี่แหละครับผมคุณต้องมีจรรยาบรรณต้องมีจริยธรรมนะครับ You have to have integrity and morals ครับคุณก็เคยเป็นศิษย์เก่า คุณไม่เห็นแล้วครับว่าน้องๆพวกนี้เขาเป็นอนาคตของชาตินะครับแต่คุณมาเปิดผับทุกวันทุกคืนแบบนี้เนี่ยคุณกำลังทำลายอนาคตของชาติและประเทศชาติของเราเนี่ยมันจะไปเจริญก้าวหน้ายังไงได้ครับ เฮ้ยนี่ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน อย่าหาว่าพี่มาเผือกเลยนะแต่อยากจะบอกเลยว่าเนี่ยคือ your parents they work hard to make a living ทำงานหนักเพื่อทำมาหากินเนี่ยนะ to pay for your tuition fees ก็มาจ่ายค่าเทอมน้องๆเนี่ยสงสารพ่อแม่หน่อยดิโอ้
อ้าวน้องทุกคน ทำอย่างนี้มันผิดไหม
ผิด
รู้ว่าผิดนะ แล้วจะมากันอีกไหม
มา
มา
ดีมาก
เฮ้ย
ไม่มาสิ
ไม่มาก็ได้
มาแค่คุยกัน
อย่าให้เจออีกนะ กลับดึกๆดื่นๆนะถ้าเจอจะเรียกตำรวจจับให้หมดเลย
อย่าให้เจอที่จตุจักรนะ
ทำไม
หมากระเป๋าไง
เฮ้ยกลับบ้าน
เอา
กลับบ้าน
ท็อป
ไปกลับให้หมดเลยไปไป
เช้าดีพี่
ไปไปไปกลับบ้าน
เฮ้ยกลับแล้วเหรอ
เจอกันพี่
โอ้น้องไลน์ ยังไม่ได้ไลน์เลยอีสมายลา โอ้โหอะไรมา
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเรากลับเลยแล้วกันนะครับ Can we have the bill please ขอบิลเลยแล้วกันฮะ
อะไรนะ
The bill Can we have the bill please
ขอบิล
ขอบิลฮะใช่
อ๋อนี่ตอนเช้าบิณฑบาตกี่โมงครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ครับ bill ครับ bill
อ๋อบิล
เก็บเงินฮะเก็บเงิน
ครับเราไม่ใช่บิณฑบาตครับ
เก็บเงินแป๊บนึงครับผม
Bill ครับ bill
ได้เนี่ยมาแล้วครับผม
you know อ๋อขอบคุณมากเลยครับแม่
จัด
อ๋อโอเคโอเคแค่12,000เอง 12,000เดี๋ยวกัน12,000
ถูกต้องครับ ครับ12,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
1โต๊ะของพี่
ครับ
อีก4โต๊ะของน้อง
อ๋อ
ในฐานะที่พวกพี่เนี่ยไล่พวกน้องกลับกันไปผมก็ต้องมาเก็บเงินที่โต๊ะพี่แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วจ่ายมาเลยครับ
อ๋อ
Pay up now 12,000
<laughs> แป๊บนึงนะครับไอ้จ๊อบแกน่ะไล่เด็กๆไปไปตามให้เขามาจ่ายตังค์ก่อน
เฮ้ยน้อง
ไปดิเร็ว
ไอ้น้องกลับมาก่อน
อุ้ย
ละครที่เราเล่นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะฮะคือ
ค่ะ
ครับ
ละแวกมหาลัยเนี่ยมีร้านผับร้านบาร์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
โอ้โหเดี๋ยวนี้คือขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยภาษาอังกฤษมีนะ they're mushrooming mushrooming ก็คือ
ใช่ฮะ
Mushrooming
mushrooming ก็คือขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยรอบๆมหาวิทยาลัยเยอะมาก
คือถึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าห้ามจำหน่ายสุราแก่เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีมันผิดกฎหมาย
ใช่เลยแล้วนักศึกษาบางคนนะก็ทำตัวแบบว่าให้เกียรติสถาบันบ้างบางคนเนี่ยใส่ชุดนักศึกษาเต็มท่อนเลยนะ
คืออยู่ให้มันถูกที่ถูกเวลา
ถามพี่เชาบ้างดีกว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบว่า
ครับ
ซึ่งนานไหมชีวิตวัยรุ่นเนี่ย
โอ้นานฮะ
รุงจำได้ไหมสมัยนั้นน่ะ
โอ้ยนานไป
โอ้ยสมัยนั้นเนี่ยก็มีตั้งแต่นานแล้ว
ชวน
แวะกันแบบว่าหน้าร้านหน้ามหาลัยอะไรแบบนี้
แสดงว่าโชคโชนมากเลยพี่
ค่ะ
แล้วก็คือบางคนที่แบบว่าหนักสุดเนี่ยก็คือว่าเรียนไปด้วยหนูตอนกลางวันนะ
เชา ครับ
เข้าคาบบ่ายอ้วกในห้องเรียน
โอ้โห
เพราะเมาเหล้ามากอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีความรับผิดชอบก็เลยไม่ให้หมดสิทธิ์เข้าสอบก็หลาบจำกันไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับเด็กนักเรียนจะได้มีวินัยด้วย
แฮง ถูก
แต่
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เชานะฝากผลงานกับ
นะฮะ
ติดตามได้เลยนะครับผมที่
ค่ะพี่เชา
94 FM นะฮะจันทร์ถึงศุกร์สนุกทุกวัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับกับชาวโกโชเกานะครับผมโชเกาชาวโกโนเก็กแล้วก็ที่เซ็กทอยบอยพิษณุครับผม
ครับ ไหนคุณลอง
อะไรเซ็กทอยอ่ะ
เอางงงงงงงเอางง
งงตั้งแต่ชาวโกแล้วไปพิษณุ
เดี๋ยวก่อนชาวโกคือดีเจอีกคนหนึ่งชื่อโก
เดี๋ยวกันคุณโชว์คุณ
น้องโก
ได้พี่โกเมน
ก็เป็นชาวโกเมื่อก่อนจะเป็นชาวโป้งโชเป้า
โชเป้าชาวโป้งตอนนี้เป็นชาวโกโชเกา
แล้วพี่โป้งไปไหนอ่ะ
พี่โป้งจัดคนเดียวครับผม
อ๋อนึกว่าพี่โป้งตายแล้ว
คือยังไม่ตายเขาเป็นปูชนียบุคคลของคลื่นเรา
ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายง่าย
อ๋อยังอยู่
ไม่ตายง่ายๆต้องดิ้นทุรนทุรายก่อนตาย นะครับติดตามฟังด้วยแล้วกันนะฮะที่ 94 FM 2 ทุ่มถึง
ๆค่ะ
4 ทุ่มนะครับ
แม่คุณเชาเนี่ยนะครับก็เราก็เจอกันบ่อยในรายการนะครับภาษาอังกฤษของผมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม ฮะ
ถามหน่อยแล้วคือคุณเนี่ยเคยมีประสบการณ์ต้องพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง แล้วก็แบบเข้าใจผิดหรือแบบมีพูดฮาๆเหมือนในรายการเราไหมในชีวิตจริง
มีครับ
แล้วฮะ
ชีวิตจริงนี่คืออันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนที่เขาบวชอยู่
อ๋อ
ล่าสุดเพิ่งปีที่แล้วไปบวชมา
อ๋อฮะฮะ
บวชมาแล้วก็จำพรรษาแล้วก็มีฝรั่งนี่แหละครับ
ครับ
มาบวชด้วย
อ๋อ
แล้วเขาก็จำวัดกันอยู่นะตอนคืนเขาทำวัดเสร็จนะฮะ
อ่าฮะ
เขาก็จะเหมือนกับฝรั่งพระฝรั่งเขาก็จะบอกว่า
ไปนอน
Good night
อ๋อฝรั่งบอก good night
Good night
good night
ไอคนไทยก็นึกว่าถามว่าอยู่กุฏิไหน ก็เลยบอกว่าถามฝรั่งถามมา Good night บอกไปเลย good ซอครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวตลกๆนะเพื่อนเล่าให้ฟัง
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเลย
Good night
Good night อยู่กุดสองครับผมฝรั่งก็อธิบายให้เขาฟังเข้าใจตรงนี้
ใช่ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับคือหลายคนจะนึกว่ารายการเราเนี่ยจะไอ้มุกแบบนี้มันมีด้วยเหรอผมจะบอกว่ามีเยอะนะครับกับเข้าใจผิดเอ่ยพูดผิดฝรั่งเข้าใจผิดเยอะแยะก็ติดตามรายการเราแล้วกันนะครับ
ถูก
แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก
ครับ
ที่มารายการของเรา
ยินดีครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับดีเจเชาเชา
ขอบคุณครับ
สนานมาก
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังคงมีภาษาอังกฤษนะครับ ที่สอดแทรกมาในเรื่องของหนังให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ กับช่วงของ Chill Out เชาเชา I used to be a boy scout.
เขาเคยเป็นเด็กผู้ชายที่มีเกา
ไม่ใช่
เป็นลูกเสือ
อ๋อลูกเสือ
เจอแบบครั้งก็ยังปลดปอด คิดก็ยังปลดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย
British Council จัดงานนิทรรศการศึกษาต่อสหราชอาณาจักร A Brighter Future Education UK Exhibition 2015 พบตัวแทนจากมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษามากกว่า 110 สถาบัน พร้อมสัมมนาสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์อีกมากมาย พบกันในวันเสาร์ที่ 31 มกราคม และ 1 กุมภาพันธ์นี้ ที่ชั้น 5 Royal Paragon Hall สยามพารากอน ลงทะเบียนร่วมงานได้ที่ worldwideweb.britishcouncil.or.th หรือโทร 026575678